พ่อนะมันสิ้นเดือนแล้วนะทุกคนวันนี้ว่าจะแบบข้าขาหมูสักหนึ่งแบบนะฟิลฟิลใจจอยข้าขาหมูสักหนึ่งแบบนะพี่พี่พ,พี่พี่กินอะไรใกล้ละใกล้ไหมาข้าวขาหมูสักหนึ่งนะแบบเนาะได้อลีสี่ดับอุ้ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะเยี่ยมสุดสุด กับของขวัญน,น่ารักนะมากๆค่ะของเอ้ยน่ารักสวัสดีค่ะพี่หูฝนตกตรงไหนบ้างไหนๆเราก็อยู่ด้วยกันแล้วลองรายงานสภาพอากาศให้ฟังหน่อยสวัสดีพี่แพทยคนสวยสวัสดีครับแม่ต้นไทรที่บ้านตอนนี้ก็คือเขากําลังตัดต้นไทรกันอยู่จ้าล่าสุดตอนนี้คือเขากําลัง ตัดต้นไทรกันอยู่นะจ๊ะทุกคนต้นไทรที่บ้านที่อยู่กัเจ็ดสิบปีหักแล้วจ้าล้มแล้วจ้าล้มแล้วจ้ามุ้ยมินิฮาร์ดด้วยอะน่ารัอยู่ข้าวนี่รอข้าวมาส่งพี่น้ำฝนสวัสดีจ้าส,ส,ส,สุขสุกสุกสวัสด,แด,ด,แดิ์ดแดดแรงเรอาดีใช่่หแหย่บอกสุกสวัสดิ์แดดแรงหรอจริงเหรอจริงเหรอปากช่องผลพึ่งหยุดครับตอนเนี้ยพลรามสามยังมีปล่อยๆอยู่นิดนึงเนาะพลรามสามแต่พลรามสี่เราออกมาไม่เป็น แต่พระรามสามพอพอเราขึ้นทางด่วนแล้วตกเลยเนาะพ่อเนาะตกหนักเลยสวัสดีครับแล้วพี่เลสกับชินจังเหมือนกันเลยครับอืเชียงลายมืดอันนี้ไงฝนตกรักนะมากๆอุ้ยตอนนี้คนส่งรักนะมากๆหรอมันน่ารักหรอรักนะมากๆอะ่ะขอดูรักนะมากๆหน่อยสิมันเป็นยังไงอะ่ะรักนะมากๆอ่ะ อุ๊ยนี่นี่เอารักหนะมากๆอุ๊ยชอบอันนี้รักหนะมากๆนี่นี่นี่รักหนะมากๆอุ๊ยน่ารักอุ้ยน่ารักบางเขนตกหนักเลยแม่โอ้ตอนนี้ก็คือตกหนักฝนก็คืออยู่อย่างนี้ยาวๆแล้วเนาะคือมันจะหมดเขาบอกว่าหน้าฝนหมดกลางเดือนตุลาพ่อกาเอืมเขามากลางเดือนมิถุนา มิถุนากลักกดาสิงหากันยาตุลาก็คือเข้าพรรษาสามเดือนไงพ่อก็คือเข้าพรรษาเดือนเนี้กรกฎัลดานี่ไงกรกกัลดาสิงหากันยาเนี่ยออกพอดีใช่ไหมเข้าพรรษาสามเดือนทั้งนี้ฝนตกแต่แดดออกแล้วก็เริ่มมืดแล้วอืมทางนี้ฝนตกทุกวันแต่วันนี้แดดออกแล้วก็เริ่มมืดอีกแล้วค่ะอมมันหน้าฝนนะเนอะมันหน้าฝนนะเนอะแม่นาอมันก็จะชุ่มฉ่ำไว้ย ยุดัยังไม่หยุดเลยฝนฝนยังไม่หยุดเลยอ่ะรักนะมากๆเนี่ยเดือนหน้าเดือนเกิดแม่เดือนหน้ามันเหมือนไกลพรุ่งนี้พรุ่งนี้คือเดือนหน้าทุกคนพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้คือเดือนหน้าละมันเร็วเหมือนกันนะรักแม่สามพันจบหัวใจกดไปเลย Love you 3,000 l o v e you 3000ทีนี้ก็ตกพี่ป๊อปปี้ แต่พี่นี่เราเราร่วมข้อพันษาดูก็คือข้อพันษาคือกรกราสิงหากันยาพอตุลาฝนหมดไงก็พระท่านก็ออกไปบินธบาตได้ไงใช่ไหมล่ะที่เจนนี่ก็้คือสามสามเดือนคือพระไม่ออกไปบินไม่ออกไปบินธบมันเป็นกุศโลบายของแบบของคนโบราณว่าพอทั้งสามเดือนเลยนะพอสมัยก่อนมันไม่มีตึกลาบ้านช่องอย่างนี้มันถนนมันคือทุกอย่างมันเป็นไร่มันเป็นนาพอฝนตกมันแฉ พระท่านออกไปบินทบาลก็ไปเหยียบไล่นาเขาก็เลยว่าอาสามเดือนที่ฝนตกหนักนๆ,ๆนกเนี่ยแล้วพระท่านก็ออกออกบินทบาลไม่ได้ด้วยใช่ไหมก็เป็นเข้าพรรษาเราอะจากที่ท่านต้องออกมาเราก็เอาเข้าไปให้แทนแล้วถ้าสมมติสามเดือนเนี้ยสามเดือนเข้าพรรษาใช่ไหมแม่ไม่มีใครเอาอะไรเข้าไปให้พระที่วัดเลยทำไงพระกินอะไรพระก็ต้องเอามาบินธบาลก็ต้องออกมาอยู่ดีใช่ไหมซึ่งส่วนใหญ่อะก็มาม่าได้ไหมได้อะไรก็ได้ทําเองได้ออ เลดเลดอยู่นี่ครับไม่ได้ไปเรียนเลดปิดเทอมเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแมอ่อ๋อคือสามเดือนถ้าไม่มีใครเอาข้าวไปให้พระฉันเลยพระก็ต้องออกมาหาอยู่ดีใช่ใช่ไหมทุกคนสาธุนี่ไงใช่ไหมถ้าสมมติว่าอ่ะพุทธศาสน,นกชนไม่เข้าวัดอะ่ะสมมติสามเดือนระถ้าท่านก็ต้องออกมาบินฑบาตททำเองไม่ได้ผิดทำเองผิดศีลศีลพระก็ต้องออกมาบินฑบาตไงใช่ไหมอืมเพราะั้นไม่มีอะไร ใช่ไหมพี่พี่สวัสดีครับทุกคนเลยตอนนี้ผัดลูกวิพิธิพัพยตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะไม่เป็นกุหลาบแล้วนะเป็นลักนะมากๆเมื่อกี้เห็นคนส่งลักนะมากๆแล้วน่ารักดีก็เลยเปลี่ยนเป็นลักนะมากๆใช่ลักนะมากๆนี่ไงนี่ไงวันนี้พี่โบวี่สวัสดีครับพี่อินิเชียลสวัสดีครับ พี่สาวสดสวยสวัสดีค่ะพี่หงโยกพี่น้องใหม่พี่พี่เนยอุ้ยรักน่ามากมากค่ะน่ารักอ่ะคิดว่างวดเข้าพรรษาแล้วเข้าพรรษาแล้วนะแพทเพิ่งไปทําทบุญมาตอนนี้ก็คือมีกระถินปะกระถินหรือพระป่าจำไม่ได้เมื่อเช้ามีแบบร่วมทําบุญช่วงนี้มันกระถินหรือพระป่าพูดเสพูดเส สวัสดีทุกคนเลยจ้าผ้าป่าโอเคสมงวันมาเช้าฉันทำผ้าป่าสวัสดีพี่อ้อมผ้าป่านะคะโอเคคือเมื่อเมื่อวานอ่ะเมืม่อมั่อสาว่าทำบุญใส่ซองแล้วแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าผ้าป่าหรือกระถินอ๋อผ้าป่าโอเคสาธุนะทุกคน ช่วงนี้มีคนชวนทําบุญตลอดเวลาเลยแม่รวดเแบบเหมือนไม่ได้แบบเหมือนเป็นความแบบว่าคนนั้นชวนคนนี้ชวนเลยเนะียแม่อยากให้แม่รีวิวการดูดวงดูดวงรีวิวอันไหนเพราะดูหลายศาสตร์มากเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวไปรอดูศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นการดูดวงแบบ เดี๋ยวจะรีวิวอีกที่หนึ่งให้ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นการรีวิวแบบโหราศาสตร์แต่เดี๋ยวรอก่อนรอได้ไปดูก่อนบวกกับไพ่ยิปซีเป็นการดูดวงแบบโหราศาสตร์บวกไพ่ยิปซีซึ่งซึ่งคิดว่าเดี๋ยวจะไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยรีวิวพระที่ดูมาวางไว้ใต้คตะก็ต้องเล้วน่าเลยอยากให้แม่รีวิวโรงเรียนน้องได้ไหม โรงเรียนอน้องอะ่ะก็จะเป็นโรงเรียนที่อยู่เอกมัยซอยสิบสองเป็นโรงเรียนอินเตอร์ที่มีความเป็นไทยสูงต้องบอกก่อนว่าถ้าแม่ยยอยากได้อินเตอร์แบบอินเตอร์แท้ๆเลยอะ่ะต้องไม่ใช่เอ s ออสแต่ถ้าถามแพทแพผชอบเอ s อสมากหนึ่งแบบไทยดีหนึ่งคือเขายังมีความเป็นไทยไม่อินเตอร์จ้าเด็กจะไม่แบบเด็กยังคงมีมีความเป็นไทย วัฒนธรร<า>มไทยอ่ะเขายังมีซึ่งแม่เป็นคนไทยเนาะแม่ก็ชอบแล้วเด็กๆแบบมีความแบบรู้จักวัฒนธรรมไทยอ่ะเอาเนี้คือเทศกาลอะไรอะคือคุณครูให้ทำตามเทศกาลไทยไ<อ>ด้วยแต่เป็นโรงเรียนอินเตอร์นะเป็นเอกมัยอินเตอร์เนชั่นแนลแล้วก็ถ้าถามเยแพทเยแพทว่าค่าเทอมเยแพทไหวคือถ้าใครไหวที่จะเป็นค่าเทอมแบบปีละล้านอะเชิญได้เลยแต่เยแพทอะค่าเทอมปีละสามแสนถึงห้าแสนอะ ยายแพทก็อ้วกแล้วอ่ะอียเพชรก็รู้สึกว่าเออค่าเทอมอยู่ประมาณเนี้ยเียแพทโอเคต้องย้านะว่าปีหนึ่งนะไม่ใช่เทมอมป,ปีปีละล้านนะแม่ไม่ไหวจริงแม่ <ๆ S 1> แม่แม่ไม่ไหวแต่ว่าอันนี้ยค่าเทอมอยู่ประมาณแบบบางแรกแรกเข้าแรกแรกก็แค่แสนกว่าบาทเองเนอะใช่แสนห้าแสนหกสองแสนนะขึ้นทุกปีซึ่งล่าสุดเนี่ยสองเทอมก็อยู่ประมาณสามแสนน้ก็คือปีละต้องย้ําก่อนว่าปีละซึ่งซึ่งเราไม่ไหวกับ กับปีละล้านเหมือนกันแน่ใครไหวไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยแม่บอกไม่อินแต่ตามแบบเวอร์อืมนี่ไงอืมซึ่งเราก็เลยบอกว่าโอเคเราไหวกับที่นี่แหละจบก็คือใครที่แบบฟิลฟอยากให้ลูกเรียนอินเตอร์ก็ก็ลองดูแต่ว่า ที่นี้ก็ไม่ได้รับเด็กเยอะนึะเพราะโรงเรียนเขาไม่ได้เป็นโรงเรียนใหญ่แม่ไม่ใช่โรงเรียนแบบโอ้โหใหญ่ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยก็เป็นโรงเรียนแบบ <America. S 1> แต่ละแต่ว่ามันไม่ใช่อ,อังกฤษนะเป็นโรงเรียนอเมริกาอเมริกาก็คือระบบเขาเป็นระบบอเมริกันนะเออเป็นเกรดไม่ได้เป็นเยียอ๋อใช่ใช่เข้าพรรษาเดือนวันพรุ่งนี้ใช่ไหมจ๊ะหรือเข้าพรรษาวันไหนจ๊ะฮะพรุ่งนี้แล้วเหรอเข้าพรรษาวันไหนจ๊ะ Love c a t นี่เป็นไงล่ะเอ๊ะเลดในในกระเป๋าในกระเป๋ายาแม่มีขวดน้ำอยู่ปะเลดดูให้แม่หน่อยดิสีปากแม่สวยมากวันนี้ผสมไปทั้งหมดคือแปดสีแม่ <c oughs> ซึ่งบอกแม่ไม่ได้เลยว่าสีอะไรบ้างกระเป๋ายาแม่จ้ะคืออยากบอกมากอือ พี่ออนแอนโค้ดน่ารักขอบคุณมากขอบคุณมากพี่เหมยสวัสดีครับพี่สตางสวัสดีครับพี่ล,ลูกว่าบอกไม่ได้เลยพี่โทนี่ก็คือว่าอะไรอ่ะอะไรพี่อริยาสวัสดีครับ,รบมีขวดน้ำเหลือปะเออเอามา ไวฮ์ฮาพี่โทนี่ฮีฮาร์อุ้ยรักน้ำมากๆขอบสวัสดีครับก็เลยว่าเออเธอสีปากก็คือโอ้โหวันนี้คือทานแล้วถ้าอีกนวพ่อใช่เอิมสวัสดีครับพี่พอสวัสดีครัพรุ่งนี้เช้าไม่มีนะช่องสามอะไรตัวพ่อดูดีแพดแม่ส่งให้พ่อก็เขาบอกว่าพรุ่งนี้หยุดแล้วก็ให้ไปทําวันพฤหัสที่หดอ๋ใช่เหมือนคน เปลี่ยนเป็นพระฤหัสเออเฮต้าวอะอะไรอ่ะเฮต้าวอะอะไรอ่ะอุ้ยรักน้ำมากๆมีคนส่งรักน้ำมากๆให้ด้วยอ่ะขอบคุณนะมันน่ารักดีเนาะไอรักน้ำมากๆเนาะพี่ลูกว่าเนาะ h ฮ l ลโหลทุกคนวอร์มเสียงพี่ตอมพันนี่หยุดแล้วครับวันนี้หยุดครับมีกี่นึงอ่าพูดไปเลยค่ะโอเคครับผมครับผมครับสวัสดีจ้าทีนนี้ไปไหนแต่เช้าอ่ะแม่ พรุ่งนี้เหรอต้องเยี่ยมคุณทวดแล้วเธอฉันคิดถึงเขาเหลือเกินสวัสดีค่ะพี่จีดาภาพี่นานพรุ่งนี้ต้องเยี่ยมคุณทวดและคิดถึงละเออเพราะตอนแรกจะออกไปวันนี้แต่คิดว่าไม่รู้ว่าทันไหมถ้าฝนหยุดก็จะออกอยู่พรุ่งนี้ก็ไม่มีเลยอ่ะชิวเกินก็ไปหาคุณทวดแต่เช้าหรือว่าหรือว่าหรือว่า เพลนทุยาก้อนไปดีป็นแต่เช้าเลยกินข้าวให้เสร็จให้สั่ไปเยี่ยมคณทั่วให้เสร็จอะไ,น,ไนั้นไมสวัสดีค่ะทุกคนเลยพี่เจี๊ยบหัวใจส้มหัวใจผงส้มพี่จิดาภาสวัสดีค่ะรอข้าวแต่ข้าวยังไม่นาเอาตะกร้าไปก่อนเพราะวันเนี้ยเอาเลยไหมฉันจัดโปรว,ว,วันสุดท้ายสําหรับสามชิ้นสามชิ้นวันสุดท้ายแล้วนี้ฉันจัดโปรวันสุดท้ายสําหรับสามชิ้น ส่วนใครอยากกดก็คือเธอจะไม่มีแล้วจ้าตันี้จะไม่มีแล้วนะจ๊ะสามร้อยสามร้อยสามสิบอะไรอ่ะอุ๊ยเธอฉันเลอฉันขอโทษเธอได้ไหมถ้าเกิดฉันเลอออกมาดังๆเนี้ยนี่แม่น่ารักแต่ยังไงพ่อน่ารักกว่าหักคุณโทษ แดงครื่องช้อนชมพูเธอสาม้อยห้สบเ็ดบาทไม่ขายจะขายสามรอยสามสิบรอซอคู่เดียวครับได้ฉันจะรอให้รอนะผลฝ<อ>น<อ>ตกทุกที่เลยเนาะแม่เนาะสามรอยสาสิบ <330. S 1> เดี๋ยวมามาแล้วแม่ก็กดได้เลยแม่รอ,อก่อนนะรอนาะรอแม่นะรอนะพี่แหวนวันนี้วันสุดท้ายสำหรับโปรนี้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเอาตะก้าลงนะคะสามรอยห้าสิบเอ็ดบาทไม่ขายค่ะจะขายสามร้อยสมสิบทุนเลย <c oughs> บ้านนี้เลดน่ารักสุดเรื่องจริงไม่ติดเลยถ้าชมลูกก็คือแม่ก็ยิ้มละ่ะนี่จะ3าก 330. เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง330สเธอรอฉันแป๊บเดียวตอนนี้มันขึ้น3 5 1อยห้าอยู่ปะเธอรอก่อน351ห้เธอรอฉันก่อนแป๊บน <c oughs> ึงนะกำลังคำนวณพี่เลดเอาขาตั้งกล้องลงให้แม่หน่อยได้ปะทำเป็นปะ 351ร้อยห้าสิบเอ็ดไม่ขายกดขาลงข้อหนึ่งโอเคอีกข้างหนึ่งเอาให้เท่านะเอาปิดปิดปิดรอดอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอ่ะลอดไหมอ่ะเล็ททำอ่ะลอดไหมเธอฉันใช้ลูกทำงานอ่ะอ่ะข้อไหนข้อไหนอ่ะโอเคล็อกล็อกยังอ่ะอ่ะล็อกยังอ่ะข้อหน้า ข้อหน้าอุยอ้ยสั้นไปอุยอ้ยเธอทำดีๆเอาล็อกยังรอดลครับอดอะไรเหรอพ่อ,อตอนนี้330บาทมาแล้วแต,ตแมนน่มันเป็น3 6บอ,อุ้ยรอด่อรอดรอดเก่งเก่งว้าวข,ขอบคุณค่ะล,ปปลนะูกขอบคุณค่ะ ลูกทำดีก็ต้องชม,มอะเนาะไว้เรดเรดลูกทำดีก็ต้องชม,มอะเนาะหนูขอตะการหนึ่งจ้ะอยากสว่างเอาข้อมือแม่เออตะการหนึ่งใช่มสม้ยสามสิบนะมาแล้วอะมาแล้วอะต้องเป็นสามสาเก้าแน่เลยพ่อปะหรือไง สามร้อยสามสิบมาแล้ววันสุดท้ายแล้วค่ะคุณนาะวันนี้วันสุดท้ายสำหรับเซตหนีส่วนใครสั่งไปเมื่อวานส่งออกไปแล้วนะจ้าใครสั่งเมื่อเช้าส่งออกตอนเช้าเลยอ่ะสามร้อยห้าสิบเอ็ดอีกอ่ะเป็นไรอ,ะอ่ะอสามร้อยห้าสิบเอ็ดอีกอ่ะเป็นไรอะ่ะไม่เป็นอะไรดอะไร จะขายสามร้อยสามสิบไงเป็นสามร้อยห้าสิบเ็อีกแล้วยิงแบบรวดมเร็ว <c oughs> รอคุปองก้อนมันขึ้นอีกหนึ่งนาทีมาแล้วยังกะเลงจะมายี่สิบเอ 11, ็ดโมงยี่สิบสองมา,มาเลยมันเทารู้ตัวหนูแล้วสิบเอ็ดโมงยี่สิบสองมาเลยพี่ดาวแม่น้ำสองร้อยมลเสร็จแล้วแม่ก็ตักแดงครึ่งช้อนตักชมพูครึ่งช้อนแล้วใส่วิซี่เลย พี่กระหนกวันตะการหนึ่งจ้าความสว่างเกิดแต่กับเรามาแล้วมาแล้วจ้าก็ใหมาสามร้อยยี่สิบเก้าบาทถามว่าเอารถเมื่อกี้หนูกดสามร้อยสามสิบแม่ห่างกันแค่หกสิบจตางกดไปเสิบสตางค์รูปอมาเป็นอย่างนี้มันไม่ได้ต่างกันเป็นบาทนะต่างกันเป็นหกสิบจตางหกสิบจตางค์ไม่ต้องไปตกใจก็คือสามร้อยสามสิบอะจบ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไปแบบว่าเออดซูเปอร์เทอร์เ์ไปต้องใช่ส่วนใครอยากได้แก้วเหลือ300ทวน It's coming to you แล้ว It's o o m n n t t y y u u เลยแต่ว่าเธอไอไอตะกา้ามีแก้วอะขายตลอดมีตลอดแต่ไอตะกา้าเนี้ยขายแค่วันนี้วันสุดท้ายจบพี่แวแวแววชงทานทุกวันหลังตื่นนอนอร่อยฟินสุดชื่นผิวผิวแม่จะเลิศผิวแม่จะเลิศผ,ผิวแม่จะฉ่ำผิวแม่จะออร่า ตัวใหม่ราคาถูกสุดสามชิ้นสองร้อยสามร้อยยี่สิบเก้าบาทได้กับเรานี่แหละถูกต้องถ้าแม่อยากได้ราคาฉ่ำราคาอึ้งราคานี้ได้ตอนนี้เท่านั้นแล้ววันนี้น <ะ S 1> วันสุดท้ายพี่แวววพี่ปุ๋ยปุ๋ยตัวใหม่ราคามันจึ้งเกินเนาะยายแพททำถึงเกินเนาะชงทานตั้งแต่เช้าเลยแม่หนูทานตั้งแต่เช้าหนูออกไปนี่แล้วหนูออกไปสับเป็ดแล้วใช่หนูออกไปทํางานไถานาสับเป็ดแล้วแม่ ผสมกันทีเดียว3อย่างพรุ่งนี้ไม่มีราคานี้ไม่ใช่จ้ะพรุ่งนี้ไม่มีเซตนี้เลยดีกว่าไม่มีเซตนี้แล้วเซตนี้วันนี้วันสุดท้ายวันนี้วันสุดท้ายแม่สชิ้นสิ้นเดือนสามชิ้นสิ้นเดือนวันสุดท้าย3ชิ้นแม่วิตามินซีห่อใหญ่15ซองมันลดตรงเนี้ยหนึ่งชมพูหนึ่งแดงหนึ่งชมพูหนึ่งห่อใหญ่15ซองแม่นี่คือปรากฏการณ์การแถมวิตามินซี15ซองลงไปในเซตเราฮอต30แล้วเมื่อวานตะก้าเราขึ้น2รอบตะก้าแตกรองรอบ